ดวงรายปักษ์ 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 ของชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู คนที่เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์ และคนที่ มีเลือดกรุ๊ปโอจะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะแล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์และคนที่เลือดกรุ๊ปโอจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะในช่วง 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้โอ้โห ใบแรกมาต้องบอกเลยความสำเร็จอยู่ในมือนะในช่วง 16 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ดูเหมือนคุณจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษด้วยนะคะอ่ะใครที่เป็นหมอดูแล้วเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แล้วมาดูคลิปนี้ด้วยก็ต้องบอกว่าเซนส์แรงนะเซนส์แรงพลังแรงนะคะหรือถ้าไม่ได้เป็นหมอดูก็ต้องบอกว่าตัวคุณค่อนข้างมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่างเหมือนมีคนบอกตลอดเวลาว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรรวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสนะเพราะมีเซนส์มีสัมผัสอะไรพิเศษหรือว่าอาจจะสื่อสารนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะในเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จตามที่มุ่งหวังแล้วก็ตั้งใจด้วยใครหวังงานมีโอกาสได้งานใครหวังที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จต้องบอกเลยสำเร็จแน่ๆในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ใครคิดจะทำธุรกิจต้องบอกเลยมีโอกาสมีโอกาสนะใครทำธุรกิจต้องบอกเลยมีโอกาสหรือใครคิดที่จะริเริ่มธุรกิจในช่วงนี้นะโอ้โหต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะสร้างมันเกิดขึ้นมาได้อะใครที่ค้าขายนะอาจจะช่วงนี้นะอาจจะคิดจะค้าจะขายจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องบอกเลยทำได้นะเหมือนคุณทำงานได้มากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันและทำให้คุณมีโอกาสทางการเงินตามไปด้วยนะ การเงินก็ดูอู้ฟู่นะฟู่ฟ้านะมีเงินเก็บแน่นอนมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเฟือเหลือเก็บนะแล้วก็ในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่เสน่ห์คุณจะแรงมากๆอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจจะเลือกใครหรือเปล่าแค่นั้นเองนะเพราะว่า คือชีวิตมันดีอะนึกออกไหม ชีวิตมันดีมันก็เลยจะมีคนอยากจะเข้าหาเยอะนะคะมีโอกาสที่จะโดดเด่นมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆและทำให้มีคนรักคนชื่นคนชอบคนชมจำนวนมากมายมหาศาลส่วนถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนนะช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าคุณเลือกได้นะคุณคืออยู่เหนือเขาถือไพ่เหนือเขาเพราะว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเองชีวิตดีและทำให้คุณ สามารถตัดสินใจเลือกได้ในความไม่ชัดเจนนี้มันจะมีคนมาชอบคุณเพิ่มอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะเลือกได้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วต้องบอกเลยช่วงเวลานี้แฮปปี้แฟนหลงแฟนรักนะ